ตอนนี้เรามาเช็คสถานะเครดิตบูโรต่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะมี <laughs> น้องส่งมาเยอะมากนะคะ พี่แต้วก็จะทยอยตอบให้นะคะ ดูให้ แต่ว่าถ้าเราดูเองได้ก็สามารถดูเองได้เรียนรู้จากคลิปพี่แต้วนะคะ
ข้อสังเกตที่เราจะต้องดูนะ ถ้าใครมีเครดิตบูโรอยู่แล้วนะคะ สามารถดูเองได้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะมีการปรับโครงสร้างหนี้ล่าสุดนี่ หกสาม นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันหมายความว่าลูกค้าเนี่ยผ่อนไม่ไหวก็ทำเรื่องปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ธนาคารมองว่าลูกค้าไม่น่าจะผ่อนไหวที่ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองคือนี้ค่ะ อยู่สถานะ สามสิบเอ็ด คืออยู่ระหว่างชำระหนี้ตามคำพิพากษาตามยอมศาลแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ บัญชีนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยมีการปรับโครงสร้างหนี้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยปรับโครงสร้างหนี้ สินเชื่อก็ยังมองว่า เอ๊ะ ลูกค้าจะผ่อนไหวไหมนะ ก็อาจจะผ่อนไม่ไหว เขาก็มีความกังวลใจ แล้วในอดีตนะคะ มีการจ่ายล่าช้า สามร้อย วันด้วย มีพฤติกรรมมาให้เห็นตลอดเลยค่ะ ว่าลูกค้าอาจจะไม่ไหวในหลายๆช่วงเวลา ระดับเครดิตบูโรนะคะ เป็นระดับไหน ที ที ค่ะ ความน่าจะเป็นไปได้ในการชำระเงินต้นคือไม่มีข้อมูลนะ แปลว่าอะไรเนี่ย เขาจะมีคำอธิบายให้ด้านล่างนะคะ ที ที เนี่ยค่ะ คือปัจจุบันค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน หรือมีสถานะในกระบวนการทางกฎหมาย ดังนั้นตัวนี้ยังต้องรอคำพิพากษาจากศาลยังทำอะไรต่อไม่ได้นะคะ สินเชื่อก็จะมองว่า อืม ยังกู้ไม่ได้
โอเค น้องต้องไปเคลียร์ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ พี่แต้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ พอเรารู้แบบนี้เนี่ย เราเตรียมตัวแล้วก็ป้องกันตัวเองอย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้อีก พี่คิดว่ามันก็หนักอะค่ะในการที่เราถึงขั้นขึ้นศาลขนาดนี้ แต่ว่าเราก็เข้มแข็งมานานแล้ว ดังนั้นก็คิดว่าเราจะต้องอดทนต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ ขอให้ผ่านคำพิพากษาไปก่อน แล้วก็ศาลจะตัดสินยังไงก็ไกล่เกลี่ยกันไปนะคะ สู้ๆค่ะ